แน่นอนค่ะคุณมนชัยคุณผู้ชมยุคนี้เป็นยุคดิจิทัลเทคโนโลยีก้าวไกลพัฒนาไปจนเราตามไม่ทันมีคำพูดหนึ่งเขาบอกว่าหุ่นยนต์อาจจะครองโลกและดูเหมือนว่าคำพูดนี้เข้าใกล้ความจริงเข้าทุกทีนะคะ
ครับ เราจะเห็นเรื่อง iRobot เราเห็นเรื่อง AI หรือว่า Artificial Intelligence นะครับมันใกล้ตัวขึ้นเรื่อยๆขณะที่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผมกับคุณปิยวรรณหรือว่านักข่าวทั่วไปตอนนี้ต้องร้อนร้อนหนาวๆแล้วล่ะครับเพราะว่าไม่ใช่ที่ไหนไกลประเทศจีนเขาเปิดตัว
ค่ะ
Interactive Robot
ใช่แล้ว
น่ากลัวทีเดียวนะฮะ
ค่ะหุ่นยนต์ตัวนี้เขาทำให้เป็นนักข่าวโดยเฉพาะแล้วต้องบอกว่ารูปร่างหน้าตานี่สวยกว่าผู้หญิงจริงๆบางคนด้วยซ้ำไปนะคะ <laughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าของจีนเขาแหละค่ะที่เขาทดลองหุ่นยนต์อัจฉริยะพูดได้หุ่นยนต์สาวคนนี้ตั้งชื่อว่าเจีย เจียถ้าตามภาษาความหมายของภาษาจีนอาจจะตั้งให้เหมาะสมกับหน้าตาที่สวยสดงดงามของเขาค่ะเพราะว่าคำว่าเจีย เจียเนี่ยแปลว่าสวยงามนะคะคุณมนชัยคุณผู้ชม
อ๋อครับ เจีย เจียเห็นว่าใช้เวลาในการพัฒนามา3 ปีแล้วก็เจีย เจียดูจากคลิปนี้เขาทำอะไรคุณปิยวรรณ
ก็ไลฟ์ Skype สดเลยนะคะกับนายเควินเคลลี่ซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งสำนักข่าว Y และก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเขียนข่าวเรื่องปัญญาประดิษฐ์แต่ผลปรากฏว่าครั้งนี้ก็เป็นการทดสอบครั้งแรกเจีย เจียอาจจะยังสื่อสารไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่ายังตอบคำถามบางคำถามได้ไม่ดีพอนะคะอย่างเช่นในคลิปนี้เขามีการตั้งคำถามบอกว่ามีตัวอักษรภาษาอังกฤษกี่ตัวกำแพงเมืองจีนอยู่ที่เมืองอะไรบางคำถามเนี่ยเจีย เจียยังตอบไม่ได้ทางด้านของหัวหน้าทีมวิจัยเขาก็บอกนะคะว่าเจีย เจียเนี่ยเจอคำถามที่ท้าทายหลากหลายคำถามแต่ส่วนใหญ่แล้วคุณมนชัยทำได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ
ครับ ครับเจีย เจียพูดคุยกับนักข่าวซินหัวได้ด้วยนะครับนักข่าวก็บอกว่าพูดได้ดีถ้าเป็นบทสนทนาทั่วไปพอถามว่าเจีย เจียอายุเท่าไหร่นะครับก็รู้ด้วยนะใส่จริตความเป็นมนุษย์ เพราะว่าปกติผู้หญิงเวลาถามคำถามเรื่องอายุเนี่ยเขาจะไม่ตอบ
ใช่
ก็บอกว่ามันเป็นความลับนักข่าวบอกว่าเจีย เจียสวยที่สุดในโลกใช่ไหมเจีย เจียแสดงหน้าท่าทีเขินอายด้วยแล้วก็บอกว่าไม่แน่ใจนะครับนี่ยังเป็นขั้นของการพัฒนาอยู่แต่น่าคิดทีเดียวนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีมันพัฒนาก้าวกระโดดเสมอตกลงเจีย
ค่ะ
เจียยังตอบไม่ได้ว่ากำแพงเมืองจีนอยู่ที่ไหนยังสู้ปิยวรรณไม่ได้ตกลงมันอยู่ที่ไหนนะ
<laughs> อยู่ปักกิ่งของประเทศจีนค่ะ
<laughs>